ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัทผู้ใจบุญทั้งหลาย มีท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านสลิสาภิรมย์รัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดอุบลราชธานีและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีเป็นต้น เบื้องต้น ต้องขอบคุณ ท่านพระ เถรานุเถระ ทุกรูป ที่ได้ มา รับสิ่งที่ เป็นความตั้งใจของการทำบุญ ของกระผม ในวันคล้ายวันเกิด ทุกปี ก็ได้ทำบุญวันคล้ายวันเกิด ในลักษณะเช่นนี้ ด้วยการมอบกองทุนสงฆ์อาพาธ ทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด แล้วได้ถือปฏิบัติเช่นนี้มาทุกปี มาเมื่อ ภาวะวิกฤต โรคโควิด สิบเก้า ได้มาถึง ก็ไม่ได้ดำเนินการในลักษณะเช่นนี้ แต่ก็ได้นำไปมอบ ถวาย ทุกอำเภอ ทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ ตลอด นอกจากนั้น ยังได้มีความตั้งใจหลายปี ที่ผ่านมา ได้มอบทุนสาธารณสงเคราะห์ เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่ง ในการ ให้ โรงพยาบาล ได้นำไปใช้ ตามแต่จะเห็นเหมาะสม ไม่ได้กำหนดว่า ให้ไปทำอะไรสุดแล้วแต่ท่านเมื่อรับไปแล้วจะนำไปใช้ ในโรงพยาบาลทั้งสี่แห่ง คือโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ โรงพยาบาลห้าสิบพรรษามหาวชิราลงกรณ์ โรงพยาบาล วารินชำราบ และโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม มีปีที่แล้ว มีความตั้งใจ เช่นเดียวกัน แต่ปรากฏว่า ช่วงของเดือนพฤษภาคม ก็มี การประกาศมาตรการเกี่ยวกับเรื่องความเข้มงวดทางโรคโควิด สิบเก้า ก็ไม่ได้ไป ที่โรงพยาบาลทั้งสี่แห่ง แต่ปีนี้ ได้ทราบว่าทางฝ่ายบ้านเมืองมีความผ่อนคลายบ้างแล้ว ก็ได้จัด มอบให้โรงพยาบาล ก็จะดำเนินการอย่างนี้ ไปตลอด เพราะมีความตั้งใจ ว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ แม้จะเป็นเงินไม่มาก แต่ก็มีความตั้งใจในการที่อยากจะทำ ในคราวที่โรคโควิด สิบเก้า ระบาดในช่วงแรก ก็ได้นำปัจจัย แล้วก็ยังได้ไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์ ที่เป็นเครื่องวัดอุณหภูมิ ซึ่งตอนนั้นราคา สูงมาก แล้วก็หาซื้อได้ยาก อาตมากับเลขานุการในช่วงนั้นคือท่านพระครูสารศีลคุณ ก็ขวนขวาย บางที ไปคลินิกแต่ละแห่งก็ได้ สองสามชิ้น ลำบากเหลือเกินก็ขวนขวายเพื่อจะให้มี เอาไปให้วัดวาอารามต่างๆเอาไปให้คณะสงฆ์ในแต่ละอำเภอ อำเภอละสอง ชิ้น สองเครื่อง อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ในส่วนของงานสงฆ์อาพาธก็ดีก็สุดแล้วแต่ทางอำเภอแต่ละอำเภอ ท่านจะบริหารจัดการ เช่นเดียวกันกับโรงพยาบาล ก็ทำได้ ไม่ให้ลำบากไม่ให้เดือดร้อนตัวเอง ก็เป็นจตุปัจจัยที่ ญาติโยมได้ถวาย แล้วก็เก็บรวบรวมไว้ในแต่ละปี ที่สำคัญก็คือ ทุนเล่าเรียนหลวงพระราชทาน ของคณะสงฆ์ไทย นั่นตั้งใจทำทุกปี ปีละ สามหมื่น บาท ในสองปีที่ผ่านมา ก็ได้ร่วมกับ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด ได้ทอดพระป่า ทุนเล่าเรียนหลวงในช่วง เดือนตุลาคม ก็ได้มีการนำปัจจัยส่วนหนึ่ง ได้เข้าร่วมโครงการของทุนเล่าเรียนหลวง แต่ในปีนี้ ก็คงจะทำเป็นสองช่วง แต่ว่าช่วงแรกนี้ได้โอน ไปที่ กองทุนเล่าเรียนหลวง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเมษายนแล้ว และ ทุนที่มีความตั้งใจก็คือ เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ให้แก่เด็กๆที่มาศึกษาเล่าเรียน ในโรงเรียนอุบลวิทยากร ทั้ง ที่เป็นเด็กเยาวชนและก็เป็นสามเณรที่มาศึกษาเล่าเรียน ได้ปวารณาไว้ว่า ทุกปี จะทำบุญในวันอายุวัฒนมงคล ทุนละ หนึ่งพัน บาทจำนวนหนึ่งร้อยทุน ทุกปีแล้วก็ทำมาหลายปีแล้ว ความพิเศษในปีนี้ ก็คือ เป็นภาพที่อาตมา เห็นแล้วเนี่ยมีความซาบซึ้งใจ ก็คือมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ท่านเสียสละเวลามาเป็นประธาน ท่านสลิสาภิรมย์รัตน์ท่านนายกเหล่ากาชาด มาร่วม ในการเป็นขวัญเป็นกำลังใจ อาตมามีความรู้สึกว่าภาพนี้มันเป็นภาพประวัติศาสตร์ของชีวิต ที่ เด็ก เยาวชน ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับ ผู้เป็นพ่อบ้านพ่อเมืองที่เป็นหลักสำคัญ อาตมาเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ตอนนี้หลายคนจะยังไม่รู้สึกซาบซึ้ง เพราะเขายังเป็นเด็กยังไร้เดียงสา แต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเขารู้เขาเข้าใจ ภาพแห่งความเป็นประวัติศาสตร์นี้เขาจะจดจำจารึกว่าครั้งหนึ่ง เขามีโอกาสได้ใกล้ชิด ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นได้ง่ายๆแล้วปีนี้เป็นปีแรกด้วย ที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีนายกเหล่ากาชาด ได้ ให้ความเอาใจใส่งานนี้เป็นพิเศษ ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอบคุณท่านนายกเหล่ากาชาด อาตมา บอกว่า นี่คือกำลังใจที่สำคัญ ที่ท่านผู้ว่าให้แก่ลูกๆเด็กๆเยาวชน เด็กที่มาเรียนมาศึกษาที่โรงเรียนอุบลวิทยากรนี้ เขาถือว่าโชคดีมากในปีนี้ อาตมามองภาพที่ท่านผู้ว่า ท่าน แสดงออกด้วยความจริงใจ กับท่าน นายกเหล่ากาชาดคุณนาย นั่งมอบทุน ให้เด็กๆ เห็นภาพแล้วเนี่ย มันมีความซาบซึ้งใจ ดีใจแทนเด็กๆเหล่านี้ อาตมาเป็นลูกบ้านนอก ในสมัย ที่เป็นเด็ก สูงสุดที่ได้สัมผัสเข้าใกล้ก็คือศึกษาธิการอำเภอ ในช่วงนั้น ระดับนายอำเภอเนี่ยอย่าไปหวังในการได้เข้าใกล้ ไม่มีทาง แต่เด็กพวกนี้เขาโชคดีเหลือเกินเขาเป็นคนที่มีบุญ ได้เข้าใกล้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย เป็นสิ่งที่หาได้ยาก เพราะฉะนั้น วันนี้จึงขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และก็ขอบคุณญาติโยมทุกท่าน โดยเฉพาะวันนี้ ส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับคณะสงฆ์ คือสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด โดยท่านผู้อำนวยการท่านณภักดิ์เทียนชัยพร้อมคณะ ท่าน ได้มาอำนวยการ ดูแล ให้เกิดความเรียบร้อยที่สุด และยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ หลายท่าน อย่างเช่น ท่าน ประพลโชควิวัฒนวนิช รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านธรทันชินโกมุต รองนายก เทศมนตรีเทศบาลนคร และยังมีโยมอุปถัมภ์วัด อย่างเช่นคุณแม่วันเพ็ญศรีวัฒนชัย นี่ตั้งใจ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาเพื่อที่จะเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ให้เด็กให้เยาวชน ที่ ได้ เข้ารับทุนการศึกษา อาตมามีความตั้งใจว่า อยากจะทำอย่างนี้ไปตลอดและก็จะเพิ่มขึ้น ยัง มีความไม่สบายใจว่ายังไม่ได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไปส่วนของระดับอุดมศึกษา ถามว่าเคยทำไหมเคยทำในช่วงที่ ไม่มีโรคโควิด สิบเก้า ยังเคยมอบให้ทั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏ สถาบันอุดมศึกษา หรือว่าโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนใหญ่ๆแต่ในช่วงนี้ ก็ด้วยความเกรงใจว่า จะไม่สะดวก ในการที่เมื่อมาอยู่รวมกันมากๆขนาดนี้ก็เกรงใจท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมากแล้ว เพราะว่าก็คิดกันอยู่เหมือนกันว่าจะจัดไหม หรือเราจะทำเป็นการภายใน แต่ถ้าไม่ดำเนินการอะไรเลยความห่างเหินมันก็ห่างเหิน สามปีมาแล้วที่ไม่ได้ดำเนินการ ปีที่แล้วก็ ทำเป็นภายใน แล้วก็นำไปมอบ คณะสงฆ์อำเภอแต่ละอำเภอก็นำไปมอบ ที่อำเภอของท่าน เพื่อที่จะได้นำไปใช้ ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ท่านสาธุชนทุกท่าน การให้ เราสามารถที่จะทำได้ โดยเฉพาะการให้ทาน ชีวิต พระทุกรูปแหละท่านก็ทำเหมือนกัน ญาติโยมทุกท่านก็เช่นเดียวกัน ทำกันทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่ เป็นทานที่มีความสำคัญ ที่เราทั้งหลายควรที่จะได้มี ก็คือ อภัยทาน และธรรมทาน ถ้าโลกของเราเนี่ย ได้รู้จักในการให้อภัยกัน รู้จักให้ธรรมะให้แง่คิดต่อกันและกัน จะเป็นสิ่งที่ทำให้โลกมีความสุขมีความสงบร่มเย็น แต่ในส่วนของอภัยทานก็ดีส่วนของธรรมทานก็ดี มันจับต้องไม่ได้ แต่มันอยู่ในใจของคนตลอด เพียงแต่ในส่วนที่เป็นอามิสทานคือวัตถุทานนี้ เป็นสิ่งที่จับต้องได้ เพราะฉะนั้นเราจึงนิยมในการให้อามิสทานให้วัตถุทาน อาตมาตั้งปณิธานไว้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบ ได้ ตั้งใจว่า ในแต่ละปีถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง พอมีอะไรที่ญาติโยมถวายมาบ้าง ส่วนหนึ่งก็เพื่อรักษาตัวตน แต่ส่วนหนึ่งพอที่จะเอื้อเฟื้อเกื้อกูล แก่สังคมได้เล็กๆน้อยๆห้าบาทสิบบาทร้อยบาทเหมือนญาติเหมือนโยมทำบุญ ถ้าทำได้ทำไปเถอะ แม้แต่เล็กๆน้อยๆที่ญาติโยมได้ทำบุญสั่งสมบุญอยู่เป็นประจำเช่นการทำบุญตักบาตรการถวายภัตตาหาร หรือการเกื้อกูลแก่สังคมโดยส่วนรวมงานสาธารณสงเคราะห์ อาตมาติดตาม ฝ่ายบ้านเมืองท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายกเหล่ากาชาด เวลาที่มีภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้น ไฟไหม้ อัคคีภัยลมพายุวาตภัย เหล่ากาชาดเนี่ยก็ยังได้ไปช่วยเหลือเกื้อกูล เวลามีน้ำท่วมเราก็ช่วยกัน ถ้าเราช่วยกันอย่างนี้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือน้ำใจ โบราณท่านบอกว่าน้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจ น้ำที่ไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้ อาตมาทำวันนี้ เงินมันไม่ได้มาก แต่สิ่งที่สำคัญก็คือน้ำใจ ถามว่าเอ๊ะทำไมพระมีสตังค์สตังค์ที่เกิดขึ้นนี่เนี่ยมีแต่โยมเอามาถวายทั้งนั้นแหละ ส่วนหนึ่งก็เป็นนิตยภัตที่ได้รวบรวมไว้ไม่ได้ใช้อะไร ก็เอามาเผื่อแผ่มาเจือจาน ก็เป็นอย่างนี้ โยมเมื่อให้มาพระก็เอามาทำบุญอย่างนี้ ให้มันเกิดคุณเกิดประโยชน์เพื่อจะได้เป็นขวัญเป็นกำลังใจ ดังนั้นขอบคุณ อาตมาถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความโชคดีของชีวิต ในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นไปตามหลักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์บอกว่า ทายกคือผู้ให้มี ปฏิคาหกคือผู้รับมี นี่คือความครบถ้วน วันนี้อาตมาเป็นผู้ให้การให้ เป็นสิ่งที่จรรโลงใจ เรามีกำลังใจ โบราณท่านบอกว่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้ไม่ใช่ได้อย่างอื่น ได้ความสบายใจได้ความอบอุ่นใจ ผู้รับวันนี้มีครบถ้วน พระสงฆ์พระเถระท่านได้เสียสละเวลามา แม้แต่ลูกๆเด็กๆที่มารับทุนในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นผู้รับที่มีคุณค่ามาก เงินไม่มากหรอก ทุนที่ให้ไปแค่ หนึ่งพันบาท ถ้าไปกินข้าวก็ได้ไม่กี่มื้อ แต่สิ่งที่ให้ไปคือน้ำใจ เป็นขวัญเป็นกำลังใจ วันนี้ที่ดีที่สุด ขอให้ลูกๆนักเรียน ที่รับทุนได้ทรงจำไว้ว่า วันนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัด เบอร์หนึ่งของจังหวัด มามอบด้วยมือของท่านเองเนี่ย แล้วท่านทำหน้าที่งดงามที่สุดให้ลูกๆนักเรียนจดจำไว้ เพราะฉะนั้นวันนี้ดีใจ อยากจะพูดอะไรตามปกติก็พูดมาก แต่วันนี้เนี่ยพูดไม่ออกเพราะดีใจ ดีใจจริงๆนะเนี่ยวันนี้ดีใจที่เห็นภาพท่านผู้ว่าท่านนายกเหล่ากาชาดและก็ผู้มีเกียรติญาติโยมทุกท่าน เนี่ยโยมทั้งหลายทั้งปวงมาวันนี้ ไม่ได้บอกเลยอาตมาเกรงใจที่สุด อย่างคุณพ่อกัญญามั่นคงเนี่ยอาตมาเป็นคนที่เกรงใจคนมากไม่ได้บอก โยมจะมานะโยมที่ฟังรายการวิทยุเนี่ยถ้าตามปกติถ้าให้มาเนี่ย ไม่ไหวหรอกเนี่ยเดี๋ยวอสม เขาจะดุ เพราะเขาคัดกรองไม่ได้เพราะอาตมาเนี่ยมีญาติโยมที่ติดตามรายการเนี่ย หลายจังหวัด มุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรถ้าบอกให้มานะอาตมาบอกไม่ต้องมาหรอกโยม มาแล้วมัน ทำให้ไม่สบายใจบางทีโรคภัยไข้เจ็บแม้ฝ่ายบ้านเมือง จะอนุโลมไปแล้วแต่ว่าเราก็ต้องเซฟต้องป้องกันที่สุด แม้แต่จัดงานวันนี้ก็เกรงใจที่สุดนะต้องขออภัยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะในฐานะท่านเป็นผู้อำนวยการในการดูแลเนี่ยแต่มาวันนี้ก็ เกรงใจอยู่เหมือนกันเอ๊ะมันถ้า เนี่ยมา บอกพระนะเนี่ยบอกอย่าให้ชิดกันมากนะอย่าให้มัน เอ่อให้มันมีเว้นระยะห่างท่านมาแล้วท่านไม่สบายใจ แต่ว่าอาตมาเห็นท่านไปพูดกับเด็กพูดกับลูกกับหลานแล้วโอ้ยแม่ชื่นใจ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณญาติโยมมากๆเนี่ยที่ได้ มีส่วนที่สำคัญอาตมาถือว่าเงินที่ญาติโยมได้มอบให้นี่แหละ เนี่ยก็เอามาทำบุญอย่างนี้ เนี่ยในส่วนอื่นๆก็ยังมีอีกนะที่ไม่ได้มาทำในพิธีอย่างเช่นผู้สอบไล่ได้ ใน ประโยคธรรมสนามหลวงประโยคบาลีสนามหลวงอะไรต่างๆที่อยู่ในเขตจังหวัดบางทีสอบไล่ได้ประโยคสูงๆเวลาไปตรวจงานคณะสงฆ์บางทีก็มอบให้รูปละ ห้าพัน บาทบ้างรูปละ หนึ่งหมื่น บาทบ้างที่ญาติโยมใส่ย่ำอาตมาก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งก็เอามาทำบุญ บางทีเก็บไว้ตอนไหนอ่ะตอนที่ไปโรงพยาบาล ถ้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นี่ฟรีอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาไม่ฟรีด้วย แต่ก็บางทีก็ต้องไปนะต้องตรวจสุขภาพร่างกายในแต่ละปีแต่ละปีเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณวันนี้มีความ ดีใจที่สุดนะนะพูดไม่ออกเลย ดีใจที่ จังหวัดอุบลราชธานีเราเนี่ยโอ้โชคดีมากเลย ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินมาที่วัดป่าใหญ่เนี่ยอาตมายังพูดกับท่านผู้ว่าบอกเนี่ยจังหวัดอุบลเราเป็นจังหวัดที่มีความโชคดีเหลือเกินนะ ที่มีเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เสด็จพระราชดำเนินมา แล้วได้เห็นภาพของ ความ ที่พระสงฆ์นิกรมีความ จงรักภักดีนะต่อสถาบัน เราก็มีความสุขนะก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความโชคดี ปีนี้อาตมาก็แก่ขึ้นมาอีกหนึ่งปีนะ เต็มละ เนี่ยเกิด สองพันห้าร้อยแปด ปีนี้ก็อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเต็มละเต็มวันนี้นะเนี่ยย่างสู่ถนนหมายเลขห้าสิบแปดแล้วท่านผู้ว่านะ ท่านผู้อำนวยการ สำนักงานพุทธบอกอาตมาอายุสี่สิบบอกอย่ามาโกหก <laughs> อาตมาแก่แล้ว <laughs> ตอนนี้ ห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังจะต้องทำงาน ร่วมกับหมู่กับคณะต่อไปอีกนะเพื่อความเจริญรุ่งเรืองเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติบ้านเมืองพระศาสนาร่วมกันวันนี้ต้อง กราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับที่ได้เมตตา ได้มาเป็นเนื้อนาบุญ ให้แก่กับผมได้ทำบุญในวันคล้ายวันเกิด ขอบคุณขอบใจ เด็กๆนักเรียนที่ได้มาเป็นปฏิคาหก ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้มาร่วม ในการเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ในวันคล้ายวันเกิด ในวันที่ห้าพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดตอบแทน ปฏิการะน้ำใจ ของท่านทั้งหลายได้ ขอตั้งกัลยาณจิตอธิษฐาน อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งองค์พระแก้วโกเมนซึ่งเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ที่วัดมณีวนารามนี้ ได้รวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย อำนวยอวยพรให้ทุกรูปทุกคน ที่ได้มีส่วนในงานในคราวครั้งนี้ ขอท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญยิ่งด้วยพรอันเป็นหลักทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละ มีความคิดประสงค์จำนงหมายในสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซร้ ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จดังมโนรสทุกประการเทอญ
สาธุ